สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม วันนี้เรามาอยู่โรงเรียนอยู่แถวแถวรามอินทรานะครับผม ถ้าจำไม่ผิดอะรามอินทรานวมินทร์นะผมก็จำไม่ได้ นี่ครับผมก็ เพิ่งอยู่ต้นเดียวกันนะสองรังนะครับ มาเอาออกนะครับผมก่อนหน้านี้ก็จะมีคนมาตีนะครับตีกลางคืนนะฮะตีกลางคืนแล้วก็ก่อกองไฟแล้วก็เอาไฟเผานะฮะ ลงมาตายเกลี้ยงเลยนะครับผม มันไม่ดีนะครับอย่างนั้นอย่าไปเผาเขานะครับแค่ไล่เขาเฉยๆนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูผึ้งกันนะครับผมนี่นะผึ้งอยู่ต้นนี้นะ โอเคครับ จะเอ๋ต้นนี้สองรังนะจ๊ะอยู่ข้างหลังอีกรังนะ โชว์หัวน้ำอีกแล้วแก่นะครับผมรังนี้ น่าจะประมาณสองเมตรได้รังนี้ โอเคครับอยู่ข้างหลังนู่นอีกรังนะครับผม ต้นเดียวกันนะ โอเคครับขอพักก่อนครับตีมาสามสี่รังนะครับโอเคครับ สวัสดีคนครับเรามาดูกันอีกมุมนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายนะครับผม จะมานั่งตรงกิ่งนี้นะ น้องวิทย์ก็จะขึ้นไปตีนะครับผม อาจจะไม่ได้ใช้ทอยนะฮะ น่าจะกระดึบได้อยู่ครับ เนี่ย ดีคนครับผม นี่อีกรังครับผม คอนตั้งนะ ย้อนแสงนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม ขอพักก่อนนะครับผมเหนื่อยนะ หลายรังแล้ววันนี้ โอเคครับผม น้องวิทย์ก็ ทำหาใบตองหาอะไรทำครบนะฮะ โอเคครับผมรังที่สองครับอีกมุมนะฮะ อันนี้รังเล็กนะครับผม น้ำน่าจะดีครับ โอเคครับผมเราไปลุ้นกันด้านบนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีมันต้นครับผม เนี่ยน้องวิทย์กำลังขึ้นมานะ ไต่กิ่งกระดึบขึ้นมาไม่ได้ใช้ทอยนะ เดี๋ยวตีรังแรกก่อนนะครับผม เนี่ยไต่ตรงนี้ไปนะ เนี่ยผึ้ง ครับ โอเคนะครับผม ไปรับชมตอนตัดครับสวัสดีครับ ได้มุมนี้นะครับผมสวัสดีมันต้นครับ นี่ฮะรังผึ้งนะควันขโมงโฉงเฉงนะฮะเพราะผึ้งรู้ตัวแล้วนะครับผม
เราคนตัดนี่หว่า
วิทย์เดี๋ยวเอากิ่งเขียวๆข้างซ้ายออกด้วย นี่ครับผมน้องวิทย์กำลังเหมือนเดิมครับจุดครบครับ
บูชาครบครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันอีกช็อตครับ นี่นะครับผมน้องวิทย์ทักทายผึ้งนะครับผม
โอ้ยหัวน้ำไหลหัวนี่หว่า
เออ ลามคอนยาว หัวน้ำสวยนะครับรังแก่แต่รังหัวน้ำสวย
ระวังนะครับผมเพิ่งแตกแล้ว
หลบเด้อหลบเด้อ อ๋อหัวน้ำครับผมทักทายก่อนนะครับผม นี่ฮะ อันนี้น่าจะตีรังที่ห้านะครับผม โอ้วิทย์หัวน้ำเพลอเลยอันอันแรกอ่ะ นี่ฮะ ปัดฝั่งนี้หน่อยลูกพี่เอากิ่งข้างซ้ายออกด้วย ไปนั่งนั้นก่อนเออหักกิ่งออกให้หน่อย ให้พี่ๆเพื่อนได้เห็นหน่อยงามๆ
เนี่ย
เออ ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่านะครับผม ได้แค่มุมนี้นะครับหัวน้ำครับดูหัวน้ำ เนี่ยหัวน้ำอ่ะโอ้โห โอ้แม่เจ้าครับ สวัสดีคนครับผมนี่ครับหัวน้ำครับน้องวิกำลังเซลฟี่นะ แกนะครับแต่ต้องเอาออกนะเอาออกให้หมดนะอยากตอนอยู่นะครับผม
ใหญ่ครับผม โอ้โหนี่ครับ โอ้ แค่นี้ก่อนนะครับผมฝนมาแล้วครับ
รีบตีนะครับผมแข่งกับฝนนะฮะอาจจะย้อนแสงนะครับผมขออภัยนะครับผม ก็คงจะถ่ายได้แค่ตรงนี้มุมนี้นะครับผม เนี่ยน้องวิกำลังเซลฟี่ครับเดี๋ยวเราไปชมกันอีกช็อตครับ ปาดลังทิ้งลงมาเลย เลยเดี๋ยวกล้องพี่จะตัดอีก ตัดทิ้งเลย
หัวน้ำมันมาแค่นี้ใช่ปะ
เออ เนี่ย ต้องตัดลังทิ้งนะ ย้อนแสงมันเนาะ เพิ่งลงเล่นผมนะครับยังตัดไม่ยังไม่ได้ตัดอีกนะครับผมน้องวิทย์ครับ <laughs> กลัวรังข้างๆจะแตกก่อนนะครับ ถ้าให้ถ้าผมขึ้นไปตัดเองให้น้องวิทย์ถ่ายก็เหมือนเดิมครับเฮ้ยวิทย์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 ทำไมตัดอย่างนั้นน่ะ โอ้โหตัดหัวน้ำทิ้งทำไมน่ะดูฝั่งนี้เนี่ยนะ
ใช่อะ
ดูดิน่ะ ซ้ายมือข้างล่างน่ะ
มองไม่เห็น
ทำไมไม่ตัดไอ้นั่นลงมาก่อนทีละทีละส่วนน่ะ
มองไม่เห็น
เฮ้ยไปตัดอย่างนั้นได้ไง ไปตัดไอ้ตัวนั้นทิ้งลงมาก่อน เนี่ยตัดสามเหลี่ยมลงมาเลยตรงนั้นน่ะ
เนี่ยนะ
ตัวบนน่ะ
เนี่ย
เออตัดทิ้งสามเหลี่ยมลงมา โอ้ย ตัดไปได้เนาะไม่เป็นมืออาชีพเลยตัดผึ้งน่ะ
ไม่มันมองไม่เห็นนะพี่
แล้วไปตัดอะไรอีกน่ะนั่นหัวน้ำมันน่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
หลัง
เออเอา
มองไม่เห็น
โอ้
นึกว่ามีแค่ข้างหน้า
ก็บอกให้ตัดทีละชิ้นทีละชิ้นเป็นสามเหลี่ยมลงก่อนไปตัดหัวน้ำทิ้งโอ้ยตาย เนี่ยมุมนี้อาจจะย้อนแสงนะครับ มันได้มุมเดียวนะครับผม ต้องรีบตัดรีบตีนะครับผมเดี๋ยวรังข้างๆจะแตกนะฮะ ฝนก็จะลงนะครับผม โอเคครับชมอีกช็อตครับสวัสดีคนครับน้องวิทย์กำลังตัดหัวน้ำนะอย่าให้พลาดนะครับน้องวิทย์ ขึ้นไปอีกก็ได้นะครับคนนะ ก้อนแรกนะครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับหนึ่งก้อนเนี้ย เอาใส่เอาใส่ย่ามก่อนนะฮะ ชมกันไปยาวๆครับผม ลูกพี่ไม่เอาใส่ย่ามก่อนเหรอ ไม่กลัวมันหล่นเหรอ นี่ครับผม ยังเหมือนเดิมครับ พอเจอของจริงก็ยังงักงักงักเหมือนเดิมเอาละครับกล้องผมจะตัดอีกแล้วครับผม โอเคครับ มาดูก้อนที่สองครับผม ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลือกเอาข้างล่างปล่อยไป เดี๋ยวเรามาคัดออกลงข้างล่าง จับดีเด้อถุงรั่วเด้อถุงขาดเด้อ น้องวิกำลังตัดนะครับผม ก้อนที่สองนะ นี่ครับผม ก้อนที่สองลงถุงนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมอีกช็อตนะครับก้อนที่สามนะครับผมก้อนที่สามก้อนที่สี่นะ กำลังจะตัดก้อนที่สามนะครับผม น้ำปิดตาสวยนะครับผม นี่ฮะ น้องวิทย์ก็สุดยอดอยู่ครับน้องวิทย์ ผ่านประสบการณ์มาหลายสนามนะครับผม ผ่านประสบการณ์มาเยอะนะฮะ ก้อนที่สามนะครับกำลังจะลงถุงนะครับผม ลงถุงนะครับอย่าลงพื้นนะ โอ้ผมจะสำลักควันแล้ว ครับผม เดี๋ยวพี่จะลงลงไปรับข้างล่างเด้อ เดี๋ยวพี่จะปีนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งโอเคครับผมค่อยไปสรุปผลงานรังนะฮะ เดี๋ยวค่อยขึ้นตีอีกรังนะครับผมโอเคครับรังที่สองครับผม น้องวิทย์กำลังขึ้นนะครับผม เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย ได้มุมนี้นะฮะเดี๋ยวให้น้องวิทย์ขึ้นไปแต่งกิ่ง โอเคครับผม อันนี้ครับผม รังที่สองได้มุมนี้นะ หัวน้ำสวยนะครับผม กระดึบขึ้นมานะเหนื่อยนะ โอ้กล้องตัดอีกแล้ว นะครับสวัสดีคนครับผมเมื่อกี้กล้องตัดนะฮะ แล้วใครก็ไม่รู้โทรจังเลยครับผมโทรหาผมจังเลย น้องวิทย์เหนื่อยนะครับผม กำลังจะตัดรังที่สองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันอีกช็อตครับ นี่ฮะ ตัดรังทิ้งทั้งหมดนะครับ ผึ้งโรงเรียนนะฮะ นี่ครับผม ครับต่อไปตัดหัวน้ำครับผม รังตัดทิ้งลงไปเลยนะครับ ตัดหัวน้ำครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานด้านล่างนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคนครับผม เสร็จสิ้นภารกิจผึ้งโรงเรียนนะครับผมสองรังนะฮะดูผลงานครับ หัวน้ำตรงนั้นแหละ อันนี้ก็หยอดรังครับ น้ำหยอดรังได้เยอะแล้ว
คือจะทำอะไรนะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม
ขอถ่ายรูปพิเศษนะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ